ละอ่า มีลูกกอกอยู่ด้วย
อ่าไป
เอาไอ้มึงรีบกดไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไป อืม
โอ้ชิต
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
บอสเปิดไฟเลย
อยู่ที่บ้านมึงอะ
นะ
เอ้ยมึงรีบไอ้เหี้ย
ไอ้ ตีทันพีเอ
ตีมึงตีรีบตีไปไหน ไปดิอุ้ย
นี่ นี่เพีย
ยังไม่เห็นตัวเหี้ยเลย
ที่พ่อตีแพ้ ไปขวาบ้านขวาขี่ล็อกมีซ้าย
เราทางซ้ายนี่อะไรนะ
ไปโยไปก่อนเลย
ให้กูไปก่อนอีก
ไม่ได้ยินเสียงใครร้องไหม
เหี้ยไม่ได้ยินกูเห็นเด็กว่ะจริง
ไซเรน
เหี้ยเจอเด็กไอ้สัตว์
ไปเล่นโอชิต
นี่ มีเด็กมาให้ด้วย
โยนทิ้งแม่งไอ้เงี้ยเออเปิด
เอ้าโยนไปไหนต้อง อุ้ย
เออ
โอ้โหเลือด
ทำคำ เออ
น้ำคำก็เหี้ยแล้ว
ไป
มีวิวแชร์ได้เก่งนังวะ
เอาดิเอาเชี่ย
เฮ้ยมีศพไอ้เก่งศพ
ศพมึงหรือเปล่าเอาไม่ใช่
เข้าไปรูทเข้าไปรูทตีอ่ะ
อืม
มีของวะ
ซบ
ศพ นั่นกระสุนช็อตกัน
ไอ้เหี้ยศพแม่งเอากระสุนช็อตกันมาจากไหนวะ
อืม
มันมาทำเหี้ยอะไรนี่ ไอ้คนกอดหน้าเราเปล่าเก่ง เฮ้ย เหี้ยอะไรวะหน้า เฮ้ยเหี้ยหน่ายไปแล้ว
เฮ้ย
เชี่ยเมื่อกี้ตาแดงก่ำเลย เชี่ยศพ เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งทิ้งกูดิ เอาวิวแชร์มาแล้ว ไอ้เชี่ยวิวแชร์มาไม่ได้
ตัวเปิด
อ่ะ
เฮ้ยมันเอาวิวแชร์มาไม่ได้
เออเดียวไปดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เหี้ยตัวอะไรวะ
อืมพรีเซนเตอร์
เพื่อนมา ถึงไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะ
เพื่อนไอ้เหี้ย ไม่รู้
เอาไอ้เชี่ยมึงแม่งเอาของมาแล้ว
ไม่เกียมมาทำเกียม
เอาเข้าไปเลยนี่เฮ้ยมีลูกกอกเหี้ย เชี่ยดึงลูกกอกมาไม่ได้เหรอ อุ้ยเหี้ยลูกกอกปิว
อืม
นี่มานี่มานี่มานี่ อุ้ย
เฮ้ยไม่มีอะไร
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเว้ย ลองเปิดอีดิเหี้ยเก็บไม่ได้
เออแต่พอดีโอ้ยเหี้ย
แม่งเลยเหี้ยกูท้าผี
ประเด็นเลยครับ
ผมขอท้าผี ขอท้าผี
นี่แป๊บนึง มาหมอปลากล้วยทอง
เป็นไรมึงเจ็บอ่ะมึงไม่เอาไอแฟกมา
เออ
มันมีไอแฟกอยู่อะ
ไม่ต้องค่อยไป
ไม่ต้องอ่ะ ไปเข้าไปเลย ท่านผู้นำของเรา
ไป
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยว
ตัวแร่
กูเห็นในเหี้ยตาลูกตาทะลุเลยอ่ะเหี้ย
ตัวแร่
อุ้ย มึงไปไหน
เนี่ยเด็กเด็กเปรต
เด็กเปรตอะไอตัวเดียวกับที่เราเจอเมื่อกี้ปะ
เหี้ย ไปหมดเลย
สัตว์ ผมขอท้าผี ท้าผีไอ้เก่ง ไอ้เชี่ยมันเข้าไปไงวะตรงเนี้ย
คลิปไม่มี นั่นเดี๋ยวไป
เฮ้ยมันมีประตูอยู่ไหมเฮ้ยเข้าไปดิ เฮ้ยเอ้าเชี่ยกูโดนวาร์ปเขาอยู่นี่เฉย
เก็บกุญแจแล้ว ว่าไปไหนตอนนี้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เจอ
ไอ้เชี่ย นี่กูทักทาย
เอ้า ล็อก
เอ้า ไอ้เชี่ยอะไรมันล็อกเอ้า เปิดประตูให้กูออกไป ไอ้กิ้ง
ตัว
เราจะทำยังไงดี เอายิงออกไป <laughs> มันคงออกให้ไอ้เหี้ยกระจกกับกระสุน ทำไมผีที่นี่มันไฮเทคจังวะ เฮ้ย
เอบี
ออกแล้วยัง
เอบี
เฮ้ยออกไปแล้วออกไปแล้ว
อะไรเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยหลอกด้วยอะไรวะเมื่อกี้
เตียงผมมาตรงหน้ากูไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย ไปถูกทางมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร มาถูกทางมาเนี่ย
เมื่อกี้ไม่เห็นกูป่ะ
ไม่เห็น มึงวิ่งไปโคตรเร็วอ่ะ
เออใช่ไหม เชี่ยแม่งเปลี่ยนหัวลำโพงไปเนี่ย
เป็ดหัวลำโพงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ Siren Head ปะ
เออมันเป็น
ไอ้ผีหัวลำโพง
เออ เออ
ใช่ปะวะ
กูรอเบรกแล้ว
เฮ้ยเก่งเข้าไปดูเลยนะนี่
ล็อก ไปดิ
เฮ้ยเหี้ย บางทีกูก็อยากรู้เหมือนกันเว้ยใครแม่งมันทำ บ้านอย่างนี้วะ มันไม่ใช่บ้าน
อ่า
มึงทำอะไรอ่ะแดกศพอ่ะเหี้ย
ให้
เหี้ยเก็บของศพไปอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่ใช่เลย
มึงวิ่งรอกูมั่งดิ
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะอุ้ยมือ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ง
มือใครไว้สัตว์
ไป
เหี้ยกูขึ้นมาเซลฟี่กับมือละเอาเก่งไปไหน
นี่ประตูนี้ ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้เก่งกูจะเห็นมานี่หน่อย
อะไร
มึงเห็นปะ
แน่
มีไหนอ่ะนู่นเห็นปะ
กูอยู่ เฮ้ยเออมา
เชี่ยมันมีอยู่แล้วปะอุ้ย
เดี๋ยว
วิ่ง
อืม
วิ่ง เฮ้ยกูยิ
เออ
งใส่เลย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเก่ง เชี่ย
แป๊บนึง
เอาเข้าไปดิ เก่งมึงกล้าเข้าไปปะเนี่ยมึงกล้าเอามือเข้าไปเก็บไอ้ ประแจข้างในไหม แต่อุ้ยเชี่ยเอาอย่า อะไรวะหน้า เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เอามือกูเอง เว้ยตกใจมือตัวเองไอ้เหี้ย เบรอ ไอ้ซ่า
อะไรวะ
กูตกใจมือตัวเองไอ้เก้งเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้น ไง
ตอนกูกด F อะปุ๊บแล้วก็มีมือเข้ามาจิ๊บ
อ๋อที่ว่าเปิดไฟฉาย
มันล็อกไอ้เหี้ยกูตกใจ